ฮะอยู่กับผมอีกคือเก่าครับเซียนเอ็กซ์คาลิเบอร์มื้อนี้วันที่ สี่มื้อละ อัปเดตผลงานเฮาสี่มื้อ เฮ็ดบั้งไฟมา นี่ครับ มัดหางนะแต่บ่ทันใส่สนวนอยู่ตัวนี้ บ่ฮู้ว่าจักร้อยละ นี่ก็แม่น ขายไปละห้าสิบละ ตัวนี้ ใส่สนวน เดี๋ยวครับตัวนี้ซาวสะเอ็ดแถมบังหนึ่ง ตัวนี้เฮ็ดจูดเอง ซุมหางยาวก็เฮ็ดจูดเอง นี่กำลังสิมัดหางอีกครับนี่ อืม บ่าวนนท์กำลังสิใส่หางเพิ่ม สี่มื้อ อุ้ยเกือบล้ม <laughs> นี่นะครับผลงานสี่มื้อ พากันตำเด่นแน่นอนเว้นแน่ อืม <laughs> ไปธุระแน่ อืม ทำการใส่สนวนนะครับ จอแล้วเบิดล่ะ นี่ นี่ก็สิใส่สนวน ตัวนั้นเหลือบ่ทันได้อันนี้อยู่ประมาณ ซาวกว่าบังนี่นะคือทันได้มัดหาง อืม เดี๋ยวก็จะเฮ็ดตะไลจักบังครับนี่ ตำไว้นะ เกียร์ตะไล โอ้เปียกน้ำ นี่แหละ ที่ได้บังซ้ำได้บุนี่ แล้วเสียดบังนิ้วหนึ่ง ตำใส่เบิดขี้เกียจถุงนี่ ได้บังยาวซ้ำได้ก็จะเอาซ้ำนั่นว่าซั่น นี่คือ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุด อ่าครับส่วนนี้ก็ ใส่สนวนครับผม ใกล้สิแล้วแล้ว พู้น โดยบ่าวนนท์ บ่าวจี ตอนนี้คาดว่าคำนวณเหลือจะขายครับขายเอาทุนคืน คิดว่าเกินผู้ละหกสิบบังนะครับสี่หุ่น บ่าวนนท์ ผู้ขาน้อย บ่าวจีบ่าวจา พูน ตัวนี้ได้แต่หกสิบเลย ขาดอยู่ ขาดอยู่ นี่ละ
ข้าวไปกับหกร้อย
อืม
นั่นเนาะ
<laughs> คันขายเบิดว่าซั่น บ่เกี่ยวกับอันขายเด้ครับ ว่ากำลังใส่ใส่อย่างใหญ่หลวงสิแล้วละ พู้น เบิ่งเบิ่งเขาสิเฮ็ดหยังกัน แต้ว มุ้ยติล่ะ <laughs> เออ <laughs> ตัวโกงใหญ่เฮาอืมยามเพิ่นเหมือนมันก็สิมุ้ยเพิ่นว่าแปลว่าหยังบ่ครับหูขี้นั่นน่ะโลด <laughs> โอ้ฮาร์ทบีทให้พร้อมพุ่นน่ะบ่ธรรมดาเด้อเพิ่นเพิ่นท่านผู้ชมเอ้าอืมยามเฮาหายนี่เครียดให้เฮามุ้ยเพิ่นว่านะอืมเอาติล่ะฮะก็สิประมาณนี้นะครับพู้นไปตลาดนี่สิได้เงินหลายพันเติบอยู่นี่คันไปตลาดบังสิบห้าพู้นเด้อนี่ <laughs> พู้นอีกข้างในพู้นหัวหน้าโจหกสี่เอี่ยวทันเมาอยู่บ่แม่นเฮ็ดขายเด้อแต่ว่าหั้นปันให้อยู่ <laughs> เพิ่นสิสั่งนะครับเพิ่นสิว่าบ่ได้ขายครับทางออนไลน์ ขายนำบ้านพอได้ไปซื้อมาขัวตื่มกัน <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือสิเซาขายแล้วคือ เอาไว้จูเด่นครับ ออกพรรษาอ่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่แต่ก็เหลือเศษผู้ละสองบังแปดบังอืมปันกันไปเลยผู้ละหกสิบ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 เจ้านี่หกสิบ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 สี่เจ้า ไปไปเจ้าไหนก็เอา <laughs> นี่ครับผลการเฮ็ดมาสี่มื้อแล้วครับเหลือไฟไตรบางหนึ่งเสียเด่น <sighs> ว่างนะเฮ็ดแล้วล่ะถ้าได้จุดบาทเดียววันนี้เอาเจอกันคลิปหน้าพุ่นนะครับผมสวัสดีครับทุยจับจูได้บ่ได้ดิเฮ็ดเองมันซะ <laughs> เสียงแม่คือดังแค่คือซื้อราคาแค่จะของเสียเอา <laughs> พูดแล้ว